Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังคลิปกันเป็นครั้งแรก กดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดไว้ให้พร้อมทั้งช่องทางการติดต่อ แล้วก็จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงาน ความสุขความสำเร็จที่เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆ คุณไปทำเองได้นะคะ เพื่อให้คุณปรับพลังงานของคุณในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้น ส่วนนี้จะทำเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยที่เสียสละเวลามีค่าของคุณเข้ามาฟัง channel ของ Miss Tarot นะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานของทางช่องนี้อย่างที่บอกมาตลอดเลยว่า มันเป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสได้อยู่แล้วนะคะ ที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยได้ หรือสลับฝั่งกันได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ คนที่อาจจะยังมีอิทธิพลต่อใจคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าได้ซีเรียสไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงบ้าง มันไม่ดีต่อใจบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของใครบางคนในโลกใบนี้ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่ก็ได้ แล้วเขาอาจจะต้องการนะคะคำแนะนำหรือแนวทางอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาไปต่อ ได้อย่างมีความสุขได้เร็วขึ้น เราก็แค่อวยพรให้กันและกันนะคะ ว่าถ้าใครที่เจอกับสถานการณ์แบบนี้ก็ขอให้เขาอ่ะมีความสุขได้เร็วๆ เจอเส้นทางแห่งความสุขได้เร็วๆนะคะ เป็นต้นเหตุของความสุขให้กันและกันนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะได้ตอบกลับมาที่คุณได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ เปิดพลังงานหลักให้แล้วเป็น Wheel of Fortune อ่า ขยาย Wheel of Fortune เป็น Hangman นะคะ สิบเหรียญ แล้วก็ Justice นะคะ ในช่วงพฤษภาคมนะคะ ได้สี่ดาบ ห้าเหรียญ ควีนถือไม้เท้านะคะ สี่ถ้วย แล้วก็สามถ้วย ขยายสามถ้วยเป็นคามา แปดเหรียญ แล้วก็ หนึ่งเหรียญนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ จะมีในช่วงพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่ จังหวะชีวิตคุณเนี่ย จะพลิก มาอยู่ในโหมดของโอกาสที่ดีนะคะ หรือคนที่ดีๆ คนที่ถูกสเปคนะคะ หรือความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ จะมีเรื่องดีๆเข้ามา จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ ก็ สำหรับคนที่จะเข้ามาเนี่ย มีโอกาสที่นอกจากถูกสเปคแล้วคุณจะรู้สึกว่า อืม บางทีมัน มันก็ดูพัฒนาได้นะ มันก็ดูคลิกจังเลยสำหรับคนคนนี้นะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้ คืออันนี้คือความรู้สึกในใจ แต่ว่าในในการปฏิบัติเนี่ย คุณยังไม่เหมือนกับว่าคุณก็เจอได้คุยได้ แต่คุณไม่ได้รีบนะคะ ไม่ได้รีบ จะพิจารณาก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเจอกันไปแล้วเนี่ย คุณจะ ยังไงกับเขา มัน มันเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่านะคะ มันยังสม่ำเสมอ มันยัง มัน อ่า คุยแล้ว แล้วมันอยากเจออีก เจอแล้วอยากเจออีก คุยแล้วอยากคุยอีก แล้วก็มีความเข้าใจกันแค่ไหน คุณ คุณจะพิจารณาดูก่อนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะ อ่า ได้เรียนรู้นะคะ หรือเข้าใจในเรื่องของความรักนะคะว่า บางทีเนี่ยต้อง ต้องระวังหรือต้องพิจารณาดีๆนะคะ เรื่องราวเดิมๆนะคะ อาจจะติดค้างอยู่ในใจคุณมานานนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะรู้สึกไร้ค่าอีกต่อไปนะคะ แล้วในช่วงเนี้ยหรือที่ผ่านมา อ่า ใกล้ๆเนี่ยนะคะ ตัวคุณเองเริ่มรู้สึกว่าคุณได้เรียกความมั่นใจในตัวเองกลับคืนมา ความภูมิใจในตัวเองกลับคืนมา แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องหาอะไรที่คุณโฟกัสแล้ว แล้วคุณมีความสุขนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมี passion ในชีวิตนะคะ แล้วคุณก็ภูมิใจในตัวเอง คุณได้เจอสิ่งนั้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นงานหรือกิจกรรมอะไรที่ ที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณจะเลือกนะคะ เลือกอยู่หรือเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันจะสร้างความสุขให้กับคุณนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ความสุขเนี่ยคุณจะไม่รับนะคะ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอนะคะ กับคนที่ถูกใจหรือว่าได้มีโอกาสอยู่ท่ามกลางคนที่เขาคิดดีทำดีกับคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตเลยนะคะ แต่คุณจะพิจารณาเลือกในสิ่งที่ว่าพอไปต่อแล้วเนี่ยมัน มันสร้างประโยชน์หรือทำให้คุณมีความสุข แล้วคู่กรณีของชาวพิจิกนะคะ คิดยังไงกับสถานการณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงพฤษภาคมบ้าง The Star นะคะ หกดาบ หนึ่งดาบนะคะ Emperor เก้าถ้วย หกไม้เท้า ขอขยาย The Star เป็น Hermit นะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ King เหรียญ ตัวเขาเองก็มีคนเข้ามาคุยนะคะ มีคนเข้ามาคุยแล้วเขาก็คิดว่าอาจจะแบบ คนคนนี้อาจจะทำให้เขามีความสุขขึ้นก็ได้ มันอาจจะทำให้ อะไรอะไรในชีวิตเขาดีขึ้นก็ได้นะคะ ตัวเขาเองอ่ะเหมือนพยายาม move on แล้วก็คิดว่า เอ่อ move on จากจากเรื่องเดิมๆนะคะ แล้วก็แล้วเขาก็คิดว่าตัวเขาเนี่ย จะ ทำถูกนะคะ แต่ว่าในตรงเนี้ยยิ่งเขาทำแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่า อืม ยิ่งเป็นการยิ่งสร้างปัญหานะคะ การที่เขาคิดจะแก้ปัญหาโดยการที่ว่า อ่า ใครเข้ามาชอบเขา มาสนใจเขาแล้วเขาก็คุยไปด้วยแล้วเขาค่อยเลือกเลือกเลือกอะไรอย่างเงี้ย หรือ อ่า คนใหม่ๆอาจจะทำให้ชีวิตเขามีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นวิธีการคิดที่พอนานๆเข้าเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองอ่ะจะยิ่งสร้างปัญหาให้กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาอยู่รอบๆตัวเขาเนี่ย หรือเข้ามาสนใจเขาเนี่ย อ่า มันถ้าดูตรงนี้ก็คือมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขได้อย่างแท้จริงนะคะ มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ แต่ว่าในช่วงพฤษภาคมเนี่ย ตัวเขาเองก็จะคิดว่า อ่า ถึงแม้ว่า ใครที่เขาคุยแล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะมีคนใหม่ๆ หรือ คงจะมีใครที่มาทำให้เขามีความสุขได้นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะเลือกไปก่อน ดูไปก่อนนะคะ ทีนี้เขาคิดจะทำยังไงกับชาวพิจิกนะคะ คิดยังไงทำยังไงกับชาวพิจิกในช่วงพฤษ พฤษภาคมคะ เดทนะคะ เขาน่าจะคอยสังเกตหรือ หรืออยากรู้เรื่องราวของชาวพิจิกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้เรื่องจริงๆหรอก ที่ ที่คุณพิจิกกำลังเป็นอยู่นะคะ The Star สิบไม้เท้า ไนท์ถือ เหรียญ Emperor แล้วก็ แปด อ่า แปดไม้เท้า ขอขยายเดทนะ เด็กถือเหรียญ สี่ถ้วย เก้าถ้วย ขอขยายแปดไม้เท้าหน่อยค่ะ อ่า ชาลีออตนะคะ สองดาบ แล้วก็ Wheel of Fortune ตัวเขาเองเนี่ย จริงๆอยากคุยด้วยนะ คิดถึงแล้วก็อยากคุยด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่า อ่า ชาวพิจิกจะ จะรับไหม หรือจะคุยกับเขาไหมนะคะ ถามตรงนี้เขารู้สึกยังไง เขาก็เสียดายคุณนะ เสียดายคุณแต่พฤติกรรมที่เขาทำอะค่ะ มันเหมือนกับว่า เขาจะเก็บคุณไว้หรือเขาจะไม่พูดไม่บอกนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวเขาเองก็ ก็มีคนมาสนใจหรือมาทุ่มเทกับเขาอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีโอกาส หรือเขาจะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงชาวพิจิกมากๆ หรือเสียดายนะคะ บางทีมีอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือที่เขาทำแบบเนี้ย เหมือนกับว่าในใจลึกๆเขายังหวังว่า เผื่อบางทีชาวพิจิกจะหันมาเห็นนะคะ แล้ว แล้วเข้าใจ เข้าใจหรือตัดสินใจว่า เหมือนกับเขาอยากสร้างสถานการณ์ให้ชาวพิจิกเห็นน่ะ จะได้ติดต่อเข้ามาเองอะไรประมาณเนี้ย จะได้ทนไม่ไหวแล้วติดต่อเข้ามาเองนะคะ เป็นวิธีการง้อที่เป็นแบบแปลกๆเหมือนกันนะคะ คือไม่ลงมือทำเองอะ สร้างสถานการณ์ให้อีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ได้นะคะ ว่าเขามีคนมาสนใจหรือมาทุ่มเทจะได้แบบหันมาสนใจเขาหรือหันมาทักทายเขานะคะ หรือ ดูปฏิกิริยาของชาวพิจิกว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เขาจะได้คอยส่องคอยดูนะคะว่า อ่า เผื่อคุณโพสต์อะไรที่มันแบบ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ไหม เขาจะได้ทำตัวถูกอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบในอนาคตจะได้มา หาวิธีคุยกับเราถูกอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คืออีกกรณีหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะมีการที่มีการบล็อกการปิดกั้นหรือการคุยกันน้อยลงก็ได้นะคะ แล้วก็ทำให้แบบ ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันไม่เข้าอกเข้าใจกันง่ายๆนะคะ แล้วทีนี้คู่นี้นะคะ มีเทคนิควิธีในการ ในการที่กระตุ้นความสนใจอีกฝ่ายหนึ่งแบบนี้เนี่ยแล้ว มีโอกาสที่จะเข้าใจกันได้ง่ายหรือลงตัวกันได้ง่ายมั่งไหมคะ มีคำแนะนำอะไรให้หรือเปล่า Judgment นะคะ ห้าไม้เท้า Chariot หนึ่งไม้เท้านะคะ สี่ดาบ Empress Judgment คือ The World สอง ไม้เท้า เจ็ดดาบ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่สับสนวุ่นวายนะคะ การตัดสินใจผิดทางอะไรพวกนี้ มันเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ ทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะ ของฝ่ายหนึ่ง ที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ว่า อย่ามัวแต่กลัว อย่ามัวแต่กังวล หรืออย่ามัวแต่มีอีโก้เลย คนพิเศษก็คือคนพิเศษ ถ้าคุณรู้สึกกับเขาว่า เขามีความพิเศษต่อใจคุณนะคะ ยังไงไม่ว่ามันห่างกันหรือไม่ได้คุยกัน หรือคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสอื่นอะไรประมาณนี้ แต่ เมื่อเวลานานเข้าเนี่ย คุณยิ่งจะเรียนรู้ว่า แล้วทำไมคุณยังพะวงถึงเขาอยู่ล่ะ นั่นแหละ คือเครื่อง คือเขาเรียกว่า คือสิ่งที่แสดงออกถึงว่า เมื่อเราพะวงถึงเขาอยู่เรื่อยอยู่ตลอดทั้งๆที่เราก็มีทางเลือกอื่นๆเนี่ย แปลว่าคนคนนั้นน่ะ เขาพิเศษนะคะ ต่อใจคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสไหม ถ้าลดอีโก้ลงนะคะ ลดอีโก้ลง แล้วก็รู้ว่าใครคือคนพิเศษนะคะ ก็แล้วก็เมื่อรู้แล้วก็ ก็แสดงให้เขาเห็นว่าเขาคือคนพิเศษต่อเรา เราเห็นคุณค่าเขาจริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือยกย่องให้เกียรติเขานะคะว่า เออเนี่ย คุณอยากเป็นคู่กับเขานะ อะไรประมาณนี้ ก็จะมีโอกาสนะคะ ที่ ที่จะได้ กลับมาเหมือนกันนะคะ แต่ตรงเนี้ยปัญหาคือความห่างไกล หรือการที่ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้สื่อสาร หรือการที่คิดว่าตัวเองมีทางเลือก ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็ ก็ยังถือคนคนนั้นไว้ หรือยังเก็บไว้ในใจอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็อีโก้ด้วยนะคะ ทำให้อ่า มันไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้เกิดความทรมานในจิตใจนะคะ ตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ ชาวสองด้วยละกันนะคะ ขอให้คุณพบเจอกับเส้นทางแห่งความสุขได้เร็วๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจช่อง แล้วก็ให้กำลังใจ เพื่อนๆด้วยกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ